พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับ ผมภาคพิชานกแล นิติศาสตร์บัณฑิต ทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ วันนี้ทีมพวกเรามีความรู้ข้อกฎหมายมาบอกให้ฟัง ในหัวข้อเกี่ยวกับ นิติบุคคลหมายถึงอะไร นิติบุคคลเป็นบุคคลที่กฎหมายสมมุติขึ้น ให้มีสิทธิและหน้าที่ เช่นเดียวกับบุคคลธรรมดา ยกเว้นสิทธิและหน้าที่บางประการ ที่นิติบุคคลจะมีอย่างบุคคลธรรมดาไม่ได้ การจะเป็นนิติบุคคลได้ ต้องมีกฎหมายบัญญัติรองรับไว้ ตัวอย่างของนิติบุคคลนะครับ เช่น บริษัทมหาชนจำกัด บริษัทจำกัด ห้างหุ้นส่วนจำกัด ห้างหุ้นส่วนสามัญ สมาคม มูลนิธิ วัด ที่ได้รับพระราชทาน วิสุงคามสีมา หน่วยราชการ กระทรวง ทบวง กรม รัฐวิสาหกิจ มหาวิทยาลัย จังหวัด เทศบาล องค์การบริหารส่วนตำบล กองบัญชาการทหารสูงสุด กองทัพบก กองทัพเรือ กองทัพอากาศ เป็นต้น และสิ่งที่ไม่มีสภาพเป็นนิติบุคคล เช่น รัฐบาลกลุ่ม หรือคณะบุคคลกองมรดก หน่วยราชการที่มีฐานะเป็นกอง สำนักสงฆ์ สุเหร่า อำเภอ ชมรม เป็นต้น ซึ่งไม่มีกฎหมายบัญญัติรองรับให้มีสถานะเป็นนิติบุคคล ดังนั้นจึงไม่อาจเป็นโจทก์ฟ้อง หรืออาจถูกฟ้องเป็นจำเลยได้ ผมขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่ท่านไลค์ ขอบคุณที่ท่านแชร์ต่อ ขอบคุณที่ท่านบอกต่อ และขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผม ทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ สวัสดีครับ